สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Injustice กันต่อเลยดีกว่า ในตอนนี้ Injustice ของเรานั้นได้ดำเนินมาถึงภาคที่ 5 และภาคที่ 13 แล้วนะครับผม เรื่องราวของเรานั้นดำเนินมากันกว่าครึ่งเรื่องแล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่ายิ่งเรื่องราวนั้นไปไกลเท่าไหร่เนี่ยซูเปอร์แมนนั้นก็จะยิ่งโหดร้ายเพิ่มขึ้นเท่านั้น ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นเรียกกันได้ว่าไร้จริยธรรมเลยก็ว่าได้ซูเปอร์แมนนั้นทั้งลงมือฆ่าผู้บริสุทธิ์ ลงมือฆ่าเหล่าวายร้ายซูเปอร์แมนในตอนนี้นั้นสามารถลงมือฆ่าใครก็ได้อย่างไม่ลังเล และก่อนที่เราจะไปฟัง Injustice กันต่อเนี่ย เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลยนะครับ หากท่านผู้ชมคนไหนนั้น ยังไม่ได้ดูตอนเก่าๆมา หรือว่ายังไม่ดูภาคที่แล้วนะครับ เราอยากขอให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูกันก่อนเลย ไม่อย่างนั้นท่านผู้ชมจะดูกันไม่สนุกนะครับผมแบบดูกันขาดๆเกินๆอ่ะ ดูกันขาดๆหายๆข้ามตอนไปข้ามตอนมา เพื่อความสนุกของตัวท่านเองนะครับ ไปดูให้ครบก่อนแล้วค่อยมาตามดู ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว เรามารับชมเหตุการณ์ Injustice Year 5 ใน part ที่ 13 กันเลยครับ ในตอนนี้เดเมียนนั้นได้ปรากฏตัวมาขัดขวางแบทแมนฆ่าเขาซะพ่อฆ่าแซซะ นี่ลูกจะต้องการฆ่าแซจริงๆอย่างนั้นเหรอ ผมว่าผมนะควรจะถามพ่อนะ ว่าทำไมพ่อถึงไม่อยากฆ่ามันมากกว่า พ่อก็อยากที่จะฆ่ามันนะ แต่การอยากที่จะฆ่ากับการลงมือฆ่านะมันต่างกันสิ้นเชิงเลย เดี๋ยวพอลูกโตขึ้นกว่านี้นะลูกก็จะเข้าใจว่าการอยากกับการทำนะมันต่างกันงั้นถ้าพ่อไม่ฆ่าเนี่ยก็อย่ามาขวางผม ออกไปซะ เดี๋ยวผมจัดการมันเองอัลเฟรดคงไม่ต้องการให้ลูกฆ่าเขาหรอกอัลเฟรดไม่ต้องการแบบนี้อัลเฟรดไม่ต้องการก็ช่างเขา ผมต้องการจะฆ่ามัน พ่อไม่เข้าใจหรือไง ในเมื่อแบทแมนไม่ยอมนะครับผมเดเมียนนั้นก็ต้องใช้กำลังแล้ว เดเมียนนั้นได้เข้าจู่โจมพ่อของเขา เดเมียนพ่อไม่อยากจะทำร้ายลูกนะ ถ้าพ่อไม่อยากทำแล้วก็พ่อก็ถอยไปสิ ปล่อยให้ผมฆ่ามัน เดเมียนนะเข้าจู่โจมแบทแมนอย่างไม่หยุดยั้ง แต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้แบทแมนจะไม่ทนแล้ว นี่จะเป็นหมัดสุดท้ายที่ลูกได้ต่อยพ่อ หุบปากไปเถอะพ่อ เดเมียนนั้นยังคงเข้าจู่โจมแบทแมนต่อ แต่ทว่าในตอนนี้แบทแมนได้เอาจริงแล้ว เพียงไม่กี่จังหวะการต่อสู้นั้นแบทแมนก็สามารถล้มเดเมียนได้อย่างง่ายดายนี่พ่อไม่เข้าใจจริงๆเหรอ อีกไม่นานนะพวกจัสติสลีกก็จะมาแล้ว ถ้าเราต้องการจะฆ่าเขาแล้วก็เราต้องฆ่าเขาเดี๋ยวนี้เลย เพราะว่าลูกเข้าใจอะไรผิดแล้ว ในตอนนี้คนเดียวที่ขวางลูกจากการฆ่าแซดนี่คือพ่อนั่นเองคลาร์กนะไม่ได้เดินทางมาที่เพื่อหยุดไม่ให้ลูกฆ่าแซดหรอก อย่าทำตัวเป็นเด็กขนาดนั้นเลยนะเดเมียน โลกไม่ได้สดใสขนาดนั้นคลาร์กนะต้องการให้ลูกฆ่าแซดมันก็ถูกต้องนะนี่พ่ออัลเฟรดสมควรได้รับความยุติธรรม มันไม่ใช่ความยุติธรรมหรอกลูก มันคือการแก้แค้นต่างหากล่ะ และฮีโร่นะไม่เคยยืนหยัดเพื่อการแก้แค้น หยุดโกหกเขาสักทีนะบูช ในตอนนี้เสียงของซูเปอร์แมนได้ดังขึ้นมา ดูเหมือนว่าในตอนนี้ซูเปอร์แมนจะเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว เลิกโกหกตัวเองซะบูช นายก็ต้องการการแก้แค้นไม่ต่างไปจากเดเมียนหรอก เอาเลยแบทแมน เอาเลยจัดการมันซะ จัดการแซสสิ ฉันไม่ว่านายกับเรื่องนี้หรอก นี่คือความยุติธรรมที่มันควรได้รับ นายอาจจะไม่ว่านะ แต่ฉันว่าจะมีคนหนึ่งที่ว่านะอัลเฟรดเขาคงไม่อยากให้ฉันทำแบบนี้ และซูเปอร์แมนฉันรู้นะว่าทำไมนายถึงอยากให้แซสตาย นายต้องการให้แซสตายเพื่อปิดปากเขาสินะ เขาจะได้ไม่สาวไปถึงตัวนายได้ บูชความบ้าของนายมันมีไม่หยุดจริงๆเลยเนี่ย แม้แต่ตอนนี้เองนายก็ยังเอาความหยิ่งยโสของนายมาตัดสินถึงเรื่องนี้อยู่ นายพยายามจะกล่าวหาฉันปรักปรำฉัน ก็นั่นเป็นสิ่งที่นายต้องการทำไม่ใช่หรอ นั่นคือแรงจูงใจของนายยังไงล่ะซูเปอร์แมน ฟังนะบูชฮีโร่ทุกคนนะอยู่ข้างเดียวกับฉันหมดเลยไดอาน่า ฮาว แบร์รี่ ไซบอร์ก หรือว่าเดเมียนเองก็ตามจัสติสลีกทุกคนนะอยู่ในข้างที่ถูกต้อง ลองดูกระจกซะ นายนั่นแหละคือคนที่ผิดบูชไม่ใช่ฉัน การที่พวกนายอยู่กันเยอะ การที่พวกนายรวมตัวกันน่ะ มันไม่ได้แปลว่าพวกนายจะถูกเสมอนี่ บูชฉันไม่พูดกับนายแล้ว นายหลบไปซะ ปล่อยให้ความยุติธรรมมาได้รับเถอะซูเปอร์แมนนั้นได้ใช้มือของเขาปัดแบทแมนจนกระเด็นออกไป ในตอนนี้เขาได้เปิดทางให้เดเมียนไปจัดการแซดแล้ว เอาเลยเดเมียน ให้อัลเฟรดได้รับความยุติธรรมที่เขาสมควรจะได้รับ และในตอนที่เดเมียนนั้นกำลังเดินเข้าไปจัดการแซดนี่เอง แบทแมนนั้นก็ได้หยิบยาเพิ่มพลังที่เขาเตรียมมาไว้ แล้วเขาก็กินเข้าไปในทันที ออกห่างจากตัวแซดนะเดเมียน บูชนี่นายจะไม่ยอมแพ้จริงๆใช่ไหมเนี่ย นายไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆเลยงั้นเหรอ แบทแมนที่ในตอนนี้นะกินยาเพิ่มพลังเข้าไปเข้ามาจู่โจมซูเปอร์แมนในทันที ในตอนนี้การต่อสู้ของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ทั้งสองคนนั้นได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ดูเหมือนว่าด้วยเพลงมวยนี้เองนะครับผม ถ้าพลังเท่ากันแล้วนั้นแบทแมนจะมีวิชามวยที่เหนือกว่าซูเปอร์แมนอยู่มาก การต่อสู้นั้นกินเวลาเพียงไม่นาน สุดท้ายแล้วพวกเราก็ได้รู้ผลว่าใครเป็นคนชนะกันแน่ แบทแมนนั้นสามารถล้มซูเปอร์แมนลงได้ ฉันรู้ว่ามันคือนายซูเปอร์แมน ฉันรู้ว่านายน่ะเป็นคนบงการแซดนายน่ะใช้แซดเพื่อทำงานสกปรกของนาย งานที่นายเองไม่กล้าทำ นายน่ะมันก็แค่ไอ้ขี้ขลาดคนหนึ่งเท่านั้น ในตอนนี้ซูเปอร์แมนนั้นได้พ่ายแพ้ให้กับแบทแมนแล้ว และในตอนนี้แบทแมนนั้นก็ได้ลากคอของซูเปอร์แมนขึ้นมา นี่คือสิ่งที่นายต้องการสินะเดเมียน ในตอนนี้นะพ่อสามารถหักคอของซูเปอร์แมนได้เลย และเมื่อพ่อหักคอนี้ลง สงครามที่ยืดยาวนานมากว่า 5 ปีนี้ก็จะจบลง ลูกต้องการให้พ่อฆ่าซูเปอร์แมนไหมล่ะ ลูกตอบมาสิ ลูกต้องการให้พ่อฆ่าเขาหรือเปล่า ตอบมาสิเดเมียน นี่คือสิ่งที่ลูกต้องการใช่ไหม ลูกต้องการให้พ่อข้ามเส้นของพ่อ ลูกต้องการให้พ่อกลายเป็นฆาตกรอย่างนั้นเหรอ นี่ผมจะต้องเชื่อจริงๆสินะ ว่าพ่อจะฆ่าซูเปอร์แมนน่ะ ผมไม่เชื่อพ่อหรอก พ่อไม่กล้าทำหรอก ในตอนนี้ทำไมพ่อจะไม่กล้าล่ะ พ่อสามารถยุติสงครามที่มันยืดยาวนานมาขนาดนี้ได้ ด้วยการแค่การหักคอแก๊กเดียวเท่านั้นทำไมพ่อจะไม่ทำล่ะ อีกคำถามก็คือ ลูกจะหยุดพ่อจากการฆ่าซูเปอร์แมนด้วยการฆ่าพ่อหรือเปล่าล่ะ เฮ้อผมจะหยุดพ่ออยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องลังเลเลย เดเมียนนั้นรีบเข้าไปช่วยซูเปอร์แมนในทันที แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีของเดเมียนนั้นจะไม่เป็นผลกับแบทแมนนะครับผม แบทแมนนั้นสามารถป้องกันการโจมตีได้ ในตอนนี้แบทแมนนั้นได้ผิดหวังมากๆกับสิ่งที่เดเมียนทำกับเขา พ่อไม่ได้ทำจริงหรอกเดเมียนแต่ลูกน่ะลูกต้องการจะฆ่าพ่อจริงๆหยุดนะทุกคนในตอนนั้นเองเดอะแฟลชก็ได้เข้ามาหยุดการต่อสู้นี้เอาไว้พวกเราต่อสู้กันมากพอแล้วในวันนี้ขอเถอะพอแค่นี้ก็แล้วกันไม่ผมจะไม่หยุดหรอกเดเมียนนั้นยังคงแสดงท่าทีที่ก้าวร้าวผมจะไม่หยุดจนกว่าไอ้ตาแก่นี่จะยอมแพ้ไหนพ่อพูดมาสิพ่อพูดมาเถอะว่าพ่อยอมแพ้แล้วไม่พ่อยังไม่ยอมแพ้หรอกและตอนนี้นายจะยอมแพ้ได้อย่างล่ะบูชในตอนนี้นะครับผมในช่วงอึดใจต่อมานี้เองเหล่าสมาชิกทีม Justice League คนอื่นๆนั้นก็ได้เข้ามาร่วมการต่อสู้ครั้งนี้บูชอย่าให้ฉันต้องลงมือเลยนะ Wonder Woman นั้นได้พูดขึ้นมาฉันไม่สงสัยหรอกพวกนายนะกล้าฆ่าฉันอยู่แล้วนายก็รู้นี่บูชว่าพวกเราฆ่านายได้เพราะฉะนั้นนายจงยอมแพ้ซะในตอนนี้เหล่าสมาชิกของทีม Justice League นั้นได้พยายามเกลี้ยกล่อมบูชให้ยอมแพ้นะครับบูชนายยอมแพ้เถอะนายก็ดูจำนวนคนสินายไม่สามารถสู้กับพวกเราได้หรอกโอกาสชนะของนายน่ะมันไม่มีเลยไม่หรอกตราบที่ฉันยังหายใจนะโอกาสของฉันก็ยังคงมีอยู่พ่อผมถามจริงๆเถอะในตอนนี้เดเมียนนั้นทนไม่ไหวแล้วพ่อจะยอมตายเพื่อปกป้องไอ้คนที่มันฆ่าอัลเฟรดอะนะนี่พ่อเป็นบ้าอะไรไปเนี่ยและในตอนที่ทุกคนนั้นระเบิดอารมณ์ใส่กันนี้เองเดอะแฟลชหรือว่าแบร์รี่นั้นก็ได้เข้ามาห้ามทุกคนเอาไว้ทุกคนหยุดก่อนสิพวกเราควรจะเป็นฮีโร่นะพวกเราไม่ควรจะมาคุยกันอย่างนี้พวกเราคุยกันเหมือนพวกเราจะฆ่ากันตายอย่างนั้นแหละก็นั่นแหละคือสิ่งที่ฝั่งของนายเป็นไงล่ะแบร์รี่ฝั่งของซูเปอร์แมนยังไงล่ะฝั่งของไอ้พวกฆาตกรและในตอนที่แบทแมนได้พูดขึ้นมานี่เองนะครับผมดูเหมือนว่าจะมีใครอีกคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาจากการสลบแล้วแซดนั้นได้ตื่นขึ้นมาเฮ้อปล่อยให้ฉันฆ่าเขาเถอะแต่ทว่าในตอนที่แซดตื่นขึ้นมานี่เองนะครับผมเดเมียนนั้นก็เข้าไปฆ่าแซดในทันทีแต่ก่อนที่เดเมียนนั้นจะได้ลงมือแบทแมนก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ถอยไปซะเดเมียนพ่อจะไม่ปล่อยให้ลูกฆ่าเขาและในตอนนี้เองการปะทะของทีม Justice League กับแบทแมนก็ได้เริ่มต้นขึ้นทีม Justice League นั้นได้ลุมยำแบทแมนแบทแมนนั้นพยายามอย่างถึงที่สุดแล้วแต่ดูเหมือนว่าสุดท้ายนั้นแบทแมนก็จะพ่ายแพ้และเสียท่าให้กับทีม Justice League ในตอนนี้ทุกอย่างมาจบแล้วล่ะบูชนายจะต้องไปขึ้นศาลและรับการตัดสินของนายตัดสินกับโทษที่นายทำลงไปฮาวนายพาแบทแมนไปคุมขังที่คุกนะไปเถอะบูชฉันจะพานายไปที่คุกเองแต่ดูเหมือนว่าในตอนที่ฮาวจอแดนนั้นจะนำตัวแบทแมนไปที่คุกเนี่ยในตอนนั้นเองเดอะแฟลชนั้นก็ได้เข้ามาช่วยแบทแมนเอาไว้แต่ว่าทำไมกันล่ะทำไมนายถึงช่วยฉันแบร์รี่ก็เพราะฉันคิดว่าอัลเฟรดนะสมควรได้รับงานศพของเขางานศพที่คู่ควรและงานศพนั้นน่ะจะไม่มีนายไปไม่ได้เลยแต่แบร์รี่คลาร์กจะไม่มีวันให้อภัยนายกับเรื่องนี้นะช่างคลาร์กเถอะฉันไม่สนใจเขาหรอกระวังตัวของนายเองด้วยนะแบร์รี่นายก็เหมือนกันแหละบูชและในตอนนี้ทั้งสองคนนั้นก็กำลังจะแยกย้ายกันแต่ก่อนที่กำลังจะแยกย้ายไปนี้เองนะครับแบทแมนนั้นก็ได้มีอีกเรื่องนึงที่อยากบอกกับแบร์รี่รอก่อนแบร์รี่ฉันมีอีกเรื่องจะบอกนายคือฉันคิดดูแล้วนะฉันว่านายเป็นคนเดียวที่สามารถหยุดเรื่องนี้ได้พลังของนายนะสามารถจบสงครามนี้ได้และสิ่งที่ฉันคิดก็คือนายน่าจะกลับไปนะนายน่าจะย้อนกลับไป ย้อนเวลากลับไปช่วยโลอีสซะย้อนเวลากลับไปช่วยเมโทรโพลิสแบทแมนนายกำลังขอให้ฉันไปเปลี่ยนประวัติศาสตร์นะก็ใช่นะสิทำไมกันล่ะเพราะความตายของอัลเฟรดอย่างนั้นเหรอไม่ใช่เพราะอัลเฟรดหรอกมีคนตายมากเกินไปแล้วนายก็รู้นี่ในตอนนี้ซูเปอร์แมนไม่ใช่ตัวของเขาเองแล้วซูเปอร์แมนนะเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วแต่การเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์นะมันอันตรายมากเลยนะไทม์ไลน์ทุกอย่างนะอาจจะเปลี่ยนไปได้มันอาจจะเปลี่ยนไปก็จริงแต่มันคงไม่แย่ไปกว่าที่มีอยู่ตอนนี้แล้วล่ะในตอนนี้มันยังแย่ไม่พออีกเหรอแบร์รี่นายนะเป็นคนเดียวที่สามารถทำเรื่องนี้ได้นะอย่างน้อยก็เอาเรื่องนี้เก็บไปคิดดูก็แล้วกันโอเคบูธฉันจะลองเอาไปคิดดูแล้วกันไว้เจอกันนะและในตอนนี้เดอะแฟลชนั้นก็ได้เดินทางจากไปและเหตุการณ์นั้นก็ตัดไปในวันต่อมานะครับผมในตอนนี้บูธฉันได้มาจัดงานศพให้อัลเฟรดซึ่งในตอนที่เขาเก็บของนี้เองนะครับผมดูเหมือนว่าบูธฉันจะเจอกับอะไรบางอย่างและในตอนที่บูธฉันกำลังก้มดูสิ่งของนั้นอยู่นี้เองบาบาร่าก็ได้เข้ามาขัดจังหวะน่าอะไรนะบูธอ๋อไม่มีอะไรหรอกซึ่งในตอนที่บาบาร่าเข้ามาดูนะครับผมเธอก็รู้ว่านั่นคืออะไร บูธนายเจอสิ่งนี้มานานขนาดไหนแล้วล่ะก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ฉันไม่อยากทำลายประเพณีของพวกเราน่ะแล้วเขารู้หรือเปล่าแล้วว่านายรู้สิ่งนี้น่ะรู้สิอัลเฟรดน่ะรู้ทุกอย่างอยู่แล้วดูเหมือนว่าจริงๆแล้วนะครับผมบูธฉันจะรู้วันเกิดจริงๆของอัลเฟรดอยู่ตั้งแต่แรกแล้วและอัลเฟรดนั้นก็จะรู้เรื่องนั้นเช่นกันแต่ทว่านี่คงเป็นความลับของคนสองคนแค่นั้นเองและเรื่องราวของเราในวันนี้นั้นก็จบลงแค่นี้แหละครับผมในตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนั้นมันเข้มข้นมากๆเลยจริงๆแทบจะรอติดตาม part ต่อไปกันไม่ไหวและในตอนนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับผมรอติดตามกันใน part หน้าก็แล้วกันหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหนอะไรยังไงอีกก็บอกกันมาได้เลยในวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคยสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน